เราจะมาเรียนสัจธรรมเรื่องการเงินกันต่อนะคะ นี่คือรายการตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าช่องทางการรับเงินของคุณเนี่ยนะเปิดอยู่ คุณนายมักจะใช้คำว่า receiving mode อยู่ในโหมดแห่งการเปิดรับแปลว่าอะไร 1. คุณรับคำชมได้ดี บางคนเวลาสวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่หรอกค่ะ โอ๊ยทำไมหน้าตาดีจัง อ๋อไม่หรอกค่ะเฉยๆงั้นๆนะคะ คนไทยบางทีจะถูกสอนให้เกรงใจหรืออ่อนน้อมถ่อมตนซะจนแบบมันไม่ได้ถ่อมตนแล้วอ่ะมันแบบปฏิเสธนึกออกปะใครชมคุณหล่อขึ้นปะเนี่ยสวยขึ้นปะเนี่ยผอมลงไหมเนี่ยอะไรเงี้ยคุณ yes เลยแล้วก็ขอบคุณค่ะนะคะ ต่อไปอันที่2ก็คือ คุณรับของขวัญที่ไม่คาดคิดได้ง่ายไหมอย่างเช่นเวลามีใครเอาของขวัญมาให้คุณนะคะ เราพร้อมที่จะเป็นผู้รับด้วย บางคนก็จะไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยคุณยอมรับความช่วยเหลือเมื่อมีคนมาเสนอให้ไหมนะคะ เวลามีใครจะช่วยเหลือคุณคุณรับไหมนะคะ ต่อไปคุณยอมรับเมื่อเพื่อนเลี้ยงอาหารได้ไหมแบบเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวคุณเนยเลี้ยงเองนะคะอ่ะบางคนก็แบบเอ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณเนยอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันจะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณเปิดใจที่จะรับสิ่งต่างๆ หรืออยู่ในหมวดของการเปิดรับไหมนะคะ จงจำไว้ว่าจักรวาลเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวผ่านทุกคนและทุกสถานการณ์เพื่อมอบสิ่งต่างๆ ให้กับคุณนั่นเอง ระวังเข้าใจผิดในเรื่องของการที่แบบเฮ้ยคนไทยอ่ะจะต้องแบบว่าตัวเล็กตัวน้อยเวลาใครชมก็ต้องปฏิเสธ หรือเวลาใครให้เงินให้ของขวัญ เราจะต้องรู้สึกว่าปฏิเสธเงิน หรือปฏิเสธการเป็นผู้รับที่ดีนะคะ คุณเนยอยากให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้จบเอาสมุดปากกาขึ้นมาแล้วเขียน affirmation ตัวโตๆเลยนะคะ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งรอบทิศทาง ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดีงามเสมอ ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ใครที่เขียน affirmation เสร็จแล้วก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ